สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen เล่นไม่จบเราไม่เลิกนะครับ หลังจากที่เราได้เล่น Resident Evil Revelations ตอนแรกมาแล้ว แล้วเราได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นมาดังกล่าวแล้ว เราก็จะมา read เราจะมาอ่าน manual การใช้ Genesis ของเรากันก่อนนะครับ Genesis Manual เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า คู่มือการใช้ Genesis เป็นเครื่องมือการสแกน ชีว วัตถุ วัตถุทางชีวะ ชีววัตถุฟังดูแปลกๆมากเลย เป็นเครื่องสแกนวัตถุทางชีวะระดับสูงที่กำลังได้รับการทดสอบและการพัฒนาโดย Global Pharmaceutical Consortium จี พี ซี มีการสแกนไวรัส แล้วก็มีการ สามารถสร้างวัคซีนได้จากข้อมูลไวรัสที่เราสแกนนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบหาอุปกรณ์ อย่างเช่น ลูกกระสุนปืน สมุนไพร ถ้าเกิดมี object อยู่ใกล้ๆ มันจะมีไฟขึ้น โอเค เราจะได้ลองใช้ Genesis กันเร็วๆนี้นะครับ
Ah, look at this mess.
เอ้ยดูสภาพพวกนี้สิ
<laughs> Oh, they're rotted to hell.
แม่งเน่าเหมือนนรกเลย <laughs> ไม่ใช่เน่าเหมือนนรก แม่งเน่ามากๆ
Skin so pale. I've never seen anything like it.
ผิวมันซีดมากเลย
Use the Genesis to get a reading on it.
ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย โอเค กรุณากดใช้ Genesis เพื่อสแกน กรุณากด C ค้างและกดคลิกขวาซ้ายเพื่อสแกน เราได้มาทั้งหมด
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เออ เราต้องได้ข้อมูล
Scan the carcasses on the beach and send me your data.
เพิ่ม กรุณาสแกนศพทั้งหลายแหละเพื่อเอาข้อมูลมาเพิ่มให้ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค
I'm getting something from inside it.
ฉันเจออะไรบางอย่างภายในนั้น
Careful now.
ระวังนะ
Don't worry, I've done this before.
ไม่เป็นไร ฉันเคยทำมาก่อนตั้งหลายรอบด้วย <laughs> เอออี
I've got something.
ฉันเจออะไรบางอย่าง ฮะ
What is this?
นี่มันอะไร
If it's an engineered mutation,
ถ้ามัน เป็น
this could prove a link.
การกลาย พันธุ์
I'll run some tests on this.
ที่ ถูก
Continue with the investigation.
ควบคุมมา โอเค แสดงว่าการกลายพันธุ์ครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แต่มันเกิดจากมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังนะครับ คุณโอไบรอันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาไปสแกนก่อน
Out there. That's where Terragrigia was.
ข้างนอกนั่นน่ะ นั่นคือเมืองเท ราเกีย
Has it been a year already?
เป็นเวลาปีเหรอ กูก็ไม่รู้ ขอบคุณที่บอกกูว่าเป็นเวลาปีหนึ่งแล้ว เอฟ พี ซี ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนมาเอาของมาจากที่นี่แล้วนะครับ อ่ะ บวก แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่ะ แล้วเราก็จะทำการสแกนกันต่อไปนะครับ สแกนศพทั้งหลายแหละเพื่อที่เราจะได้ข้อมูลเพื่อให้โอไบรอันไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง นี่ เอา โอเค เราได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ ดีดีว้าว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 มันขยับแล้ว
I don't know what strain of virus we're dealing with.
เออ
Don't worry, we're on it.
เอาห่วงเราจะจัดการมันเอง ใช่ไหม ใช่ไหมปาร์เกอร์
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
หลังจากได้คุณซิตี้นี่มันเพียงแค่
I suppose.
อะไรชิวๆเลยใช่ไหม
So why'd you quit the F B C for this outfit?
ทำไม
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
I see you two are okay.
เออ มึงเพิ่งเห็นเหรอว่ากูโอเคเนี่ย
Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
กรุณาระวังตัวด้วยนะพวกเธอสองคน <laughs> ขอบคุณที่บอกกู ตอนนี้นะครับ
We don't have enough data to run a complete analysis.
เออ กูรู้แล้ว รอแป๊บ หนึ่ง
Gather some more samples from the carcasses on the beach.
มีอะไรบางอย่างขวางประตูไว้ มันไม่ยอมเปิด โอเค จิวก็ถามปาร์เกอร์เมื่อกี้นะครับ ว่าทำไมถึงลาออกจาก เอฟ บี ซี เพื่อใส่ชุด บี เอส เอ เอ แทนครับผมกูอยากจะเข้าไปเสือกให้มากกว่านี้ กูอยากจะต่อสู้กับพวกไวรัสให้มากกว่านี้ ทำไมวะ เอฟ บี ซี ไม่ได้รับการต่อสู้ขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว
Ugh.
เออกินแม่ง
Wall. Must have ruptured from gas.
Christ, what a mess.
เออเละเป็นขี้ โอเค เราได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีที่อื่นอีกไหม สแกนอีกาได้ไหม Target not found โอเค มันต้องเป็น target ที่มีขอบสีให้กูสแกนนะครับ อ่ะ อะไรอ่ะ มีรอยนิ้วมือด้วย รอยนิ้วมือใครอ่ะ ไม่มีบอกด้วยอ่ะ แล้วนั่นคือ Sub weapon control use weapon with G use weapon while aiming โอเค เราได้ระเบิดมาแล้ว เป็น hand grenade นะครับ กด G เพื่อใช้ และกดคลิกเพื่อปามันออกไป โอ้ no เสียฟรี เย้ยสับไปสับมาได้ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนังสือพิมพ์จากปีที่แล้ว มันเป็นบทความแรกที่เกี่ยวกับการเอา บี โอ ดับเบิลยู ออกมาเผยแพร่ให้กับทางสาธารณะได้รับทราบกัน ให้ผู้คนได้รับรู้กัน และมีปลาตายเป็นเกลื่อนเลย เยี่ยมไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์ขาดอีกยี่สิบ ยี่สิบ กูขอตัวใหญ่สักตัวเหอะ สแกนแล้ว What is that? Item found! Handgun ammo. Thank you. หายไปไหนอีกเซตวะ นู่นปะตัวใหญ่อีกตัว สิบสามเปอร์เซ็นต์ขาดอีกเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของฉันอยู่ตรงไหนอ่ะ Somewhere the อ่ะเย้ได้ร้อยหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ได้เม็ดยามาด้วย อ๋อเพราะเครื่อง getting your analysis rate up to one hundred percent ถ้าเกิดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะได้รับไอเทมฟื้นเลือด โอ เค
I've collected enough samples.
จ้า
Good. Get 'em to me ASAP.
จ้า เดี๋ยวกูเอาไปให้มึงเดี๋ยวนี้แหละ รอแป๊บหนึ่งครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการใช้ Genesis แล้วนะครับ กูคิดว่าเราจะต้องใช้ใช้อีกเยอะมาก เลย
Why the hell don't these things stay dead?
ถ้าเกิดกูวิ่ง ผ่านไปเลย
More of them? Hurry up and neutralize them.
โอเค โอไบอันสั่งว่าให้เราจัดการมันนะครับอีดูปากมันสิ Oh no Oh no มันจะแดกหัวกูยิงเข้าปากมันนี่แหละ ได้ผลสุดแล้วมั้งแล้วก็สแกน
Finally, some peace and quiet.
ในที่สุด เออ ความเงียบสงบ
All in a day's work for you two, eh?
เออ
All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
จ้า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 
There you are. Nice work.
Nice work.
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
เออ
And I bet it's no coincidence they came through the F B C's blockade.
พวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการ
Well, we did all we can.
ติดเชื้อทางไวรัส
Now, we wait for the results to come back from H Q.
เราก็รอผลลัพธ์การตรวจมาจาก Headquarter แล้วกันนะ
Huh? It's the emergency line.
อ๋อสายด่วน
Yeah, it's me.
เออ กูเอง
Uh-huh.
ฮะ
What?
อะไรนะ ซับเวย์ ไม่ลดราคาแล้วเหรอ
Yes, that's I'll take it from here.
เออเดี๋ยวกูจัดการเอง
We'll have to speed things up.
กูจะทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้น
Starting now.
เราจะเร่งทุกอย่างตอนนี้เลย
Uh-huh. Good. Get to it.
ไม่งั้นเราไม่ทันแน่ๆซับเวย์จะปิดแล้วนะนาย
Jill, Parker,
จิลปาร์เกอร์
you two are still on the case.
พวกเธอสองคนจะ ต้องตรวจสอบต่อเกิด
What happened?
อะไรขึ้นหรอคะ
We lost contact with Chris and Jessica.
เราสูญเสียการติดต่อไปกับคริสและเจสสิก้า
When? How?
เมื่อไรอ ย่างไร
We're not certain. I've sent their last known coordinates to your terminals.
เราไม่ชัวร์เหมือนกัน ฉันได้ส่งพิกัดไปที่สมาร์ท โฟนของพวกเธอแล้ว
The signal was lost over the ocean.
สัญญาณมันหายไป บนทะเลเอ้ยบนมหาสมุทร
Thought they were in the mountains chasing Veltro. But judging from their position, they must be...
จุดที่พวกเขา อยู่
On a ship.
เขาน่าจะอยู่บนเรือนะ
I'll go back to H Q,
เขาน่าจะอยู่บน เรือ
take charge of the search and rescue. You two will be my eyes out there.
Yes, sir.
จิวบอกว่าตอนแรกคริสและเจสสิก้าอยู่บนภูเขาแต่ทำไมไปอยู่บนเรือได้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะออกไปตามหาคริสและเจสสิก้าบนเรือลำนั้นกันกูว่ามันจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเทอร่าเกลียแน่ๆเลยแล้วเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ episode แรก Into the Depths เราจะไปต่อกันเลยดีกว่า Saving after a scene or episode is optional but saving often is recommended. โอเคครับ Save Save ทับ data ไปเลย Woohoo! โอเค let's go next คุณสามารถหลบได้ขณะที่คุณกำลังรีโหลดกระสุนอยู่ เรากลับมาที่เรือ Queen Zenobia กันอีกครั้งนะครับ ผ่านไป สิบสอง นาที หลังจากที่ขึ้นเรือมา
Think these things got to Chris and Jessica?
พวกนี้เหรอที่จัดการคริสกับเจสสิ ก้า
I hope not.
กูว่าไม่หรอก
Hey, no one's saying Chris is dead.
เฮ้ย กูไม่ได้บอกเลยว่า คริสตายแล้ว
All right, then let's find him already.
ก็ได้ งั้นพวกเราไปตามหาเขาเลยดีกว่า กูว่าคริสมันไม่น่าแพ้ไอ้พวกนี้นะ ดูจากการที่มัน สู้ กับ
You hear that?
เวสเกอร์ ได้เนี่ย
Is that the lock?
I'll check it out.
เธอได้ยินไหม
Okay, I'll see what I can find here.
เธอได้ยินไหมฉันว่ามันเป็น
Copy that.
เสียงล็อกนะ
I'll radio you if I pick up Chris's trail.
โอเค ฉันจะไปเช็คเอง ถ้าเกิดฉันได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับคริส ฉันจะติดต่อทางวิทยุ มึงมีสมาร์ทโฟนแล้วนะ อ๋อ พอคลื่นวิทยุมันไม่สามารถถูกตรวจจับได้ โอเค ได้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  ไปกันเลยทุกอย่างดูเงียบมาก เราจะเข้าบ้านไหนดี สีส้ม สีฟ้า สีส้ม สีฟ้า กูชอบสีฟ้ากว่านะ ประตูส้มหน้าตาแปลกๆว่ะ ฮะ
Chris!
คริส
Chris!
คริส คริส
Come on, say something!
Say something I'm giving up on you
I found Chris, but he's trapped in there.
กูเจอคริส แล้วแต่เขาถูกขังอยู่ข้าง ใน
Can you get him out?
ก็กูบอกว่าถูกขังอยู่ข้างในกูจะเอาออกมาได้ไหม
No, it's a tough lock. I need the key.
ฉันต้องหากุญแจ
Then let's find it.
โอเคงั้นไปหากุญแจกันเลย มันเป็นล็อกที่ต้องใช้กุญแจนะครับ เขาสลบไปแล้วฉันต้องหากุญแจ โอเค กูเจอคริสแล้วแต่กูต้องหากุญแจ กุญแจอยู่ไหน ขึ้นหรือลง ขึ้นหรือลง ลงไปดูกันดีกว่า โอ้โห ดูเหมือนว่าจะเป็นทางตัน ไม่สามารถไปต่อได้ แล้วมึงจะให้ทางเลือกกูมาทำไมคะ เฮ้ย โอเค This is the place. This is the place. Let's go find the key. Let's go find the key. Let's go find the key. กุญแจของกูอยู่ไหน มีฟ้าผ่าด้วย บรรยากาศช่างสวยงามยิ่งนัก โรแมนติกเหลือเกินสำหรับจิลและคริส แต่นี่ไม่ใช่เวลาเห็นเห็นเลย อิว นั่นไม่ใช่น้ำเห็นเห็นเลย โอ้โอ้ ฮะ โอ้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  ใครอาบน้ำอยู่น่ะ อย่าให้รู้นะว่าพวกนั้นแม่งโป๊อยู่อะ ฉันเป็นสุภาพสตรีที่ ไม่สามารถทนได้ต่อคนโป๊นะ ฉันจะแอบในตู้ได้หรือไม่ นี่มันไม่ใช่เอาลาส ไม่มันโป๊ ฉันทนไม่ได้ ฉันต้องยิง โอ้โห โอ้โห ถ้ามึงจะละลายกันขนาดนี้ตอนตายเนี่ยนะ มีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ ขออะไรที่ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้ได้ไหม โอเค something's there. Handgun ammo ไม่มีแล้ว เอ้ย เดี๋ยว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  Item found. Let's see. Handgun ammo ทำไมลูกเรือที่นี่แม่งมีกระสุนปืนเต็มไปหมดเลยวะ Something's there. It's not here.
Scan complete. What? What do you mean? มันอยู่ อ๋อ มันอยู่ห้องนู้น มันอยู่ห้องนู้น อ๋อ คุณต้องเดินกลับไป ไหนดูซิอ๋อ อยู่นั่น อยู่นั่น โอเค Handgun ammo แม่งลูกเรือที่นี่เล่นปืนกันเหรอวะ มีซ่อนอยู่ตามเตียงตามตู้กันเต็มไปหมดเลย เขาบอกผมนะครับว่า Resident Evil ภาคนี้เป็นภาคที่ให้บรรยากาศได้ความกลัวเหมือนกับภาคคลาสสิกเลย แต่จริงๆผมก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ใช่ตอนหลังๆก็ตาม It's locked มันมีรูปสมออยู่บนประตู แสดงว่าต้องใช้กุญแจที่เกี่ยวกับสมอแหละ มั้งนะ อ้าว อ๋อ item อยู่หลังประตู ได้ ได้ เราจะไปตาม item เหล่านั้นกัน ไม่ใช่บานนี้ เป็นบานนั้น It's locked. Thank you. Somebody needs help. Oh no! Oh! Ah! Uh... กูเสียดายอ่ะ ขอโทษ มีอะไรให้สแกนเต็มไปหมดเลย ถ่ายรูปกันหน่อยไหมตัวเอง เซลฟี่ โอเค item found item found green herb เปิดประตูเข้าไป เอ่อ ดิฉันขอโทษนะคะที่มาขัดจังหวะการแดกอาหารของพวกคุณ แต่ แต่ว่า ฉันขอถ่ายเซลฟี่พวกคุณหน่อย มีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย Handgun ammo เต็มแล้ว Oh no! มี item อยู่ตรงปลายขาของผู้หญิงคนนั้น อือโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันบอกโอเค Quill Quarter Area Key เป็นกุญแจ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 ที่เราตามหาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไปละ
Parker, I found a key.
ปาร์เกอร์ฉัน เจอกุญแจแล้ว
You think it's...
เธอคิดว่ามัน
Only thing to do is try it, eh?
ลองดูแล้ว กัน
Meet you at the Chris's room. See you there.
เดี๋ยวกูไปเจอมึงที่ห้องคริสนะ ไปมาช่วยกูหน่อยนะ เฮ้ย อ๋อเข้าห้องนี้ได้ด้วยดีใจจัง โอเค item ที่เราเจออยู่เมื่อกี้อยู่ตรง นี้ และ มึงต้องเดินอ้อมโต๊ะดีมากดีมากดีมากไม่ไม่ดี handgun ammo ทำไม สักห้านัดแล้วกันฮึด headshot headshot โต๊ะ อ่า reloading scan โอเค โอ้ ไม่มีของเยอะดีนะ มีใครมาทิ้งอะไรไหมในเครื่องซักผ้าเนี่ย กระสุน handgun เต็มไปหมดเลยพวกมึงซักผ้าแล้วลืมเอากระสุนออกเนี่ยนะ โอเคประตูบานนี้ยังไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา เราต้องอ้อมทางนี้เหรอเนี่ย ไม่ไม่ไม่ no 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 เดินบิดตูดออกประตูไปไม่สนใจมึง โอเคดีนะที่ภาคนี้มันไม่เปิดประตูข้ามมา ดีใจจังเลย ถ้ามันเปิดประตูได้กูคงตายไปแล้ว <laughs> โอเค โอเคไป โอเคไป โอเคไป
Jill!
จิล
Come on, we gotta help Chris.
มาเราต้องไปช่วยคริสกัน เปิดได้ด้วยว่ะดีใจจัง
Chris!
คริส
Chris?
คริส เอ๊ะ มันเป็นหุ่น
What is this?
นี่มันอะไรอ่ะ
Oh, great.
โอ้เยี่ยม
It's a trap!
ไม่นะมันเป็นกับดัก แล้วกูก็สลบไปแล้ว
It's time you learned the truth,
มันเป็นถึงเวลาแล้วแหละที่พวกเธอจะได้เรียนรู้ถึงความจริง
Miss Valentine.
Miss Valentine เมื่อกี้มันเวลโทรใช่ไหมหัวหน้ากลุ่มก่อการร้าย Episode one Into the Depths End โอเค เราเพิ่งจบ Episode หนึ่งอยู่นะครับ Accuracy เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ Bounty Point มา สองพันสามร้อย ใช้เวลาไปทั้งหมด เก้า นาที Episode Result อี พี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม อ๋อ เมื่อกี้ อ๋อ โอเค ได้ครับ ตอนหนึ่งจะมีทั้งหมด Episode หนึ่ง สอง สาม ครับ เราจะพักกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ยนั่นปืนกู ไม่ใช่แล้วเห็นเห็นเลย มีคนถืออยู่ไม่ใช่ของมึง มึงอย่า